บอกระเบียบการระเบียบการผู้ที่ ผู้ที่สิอยากมาบวช เอ่อ บัตรประชาชน กับตัวเองพร้อมแล้ว บ่พิการ บ่มีคดี มาโลด หลวงพ่อสิเป็นเจ้าภาพบวชให้ดอก สถานที่นี้เป็น สถานที่ฝึกตนฝึกคนให้เป็นพระ ฝึกให้เสียสละ นะ <coughs> ว่า บัตรประชาชนกับตัวเองนะถ้าพร้อมแล้วมาโลดไผสิอนุญาตบ่อนุญาตมาโลด นั่นแหละ ขึ้นอยู่กับว่าตัวเองนะมีความพร้อมมีความศรัทธามาเลย <coughs> แล้วก็บ่มีคดี เด้อถ้ามันมีมาแล้วก็คือมันแล้วไปแล้วก็ได้คือเก่า แต่สถานที่นี้บ่ให้โอกาสพุทธศาสนาบ่ให้โอกาสแล้วไผสิให้โอกาส แล้วก็ ให้ท่องคำขอบวชคำขออุปสมบทได้โดยตัวเอง เข้ามานี่แหละก็ ให้ศึกษาอริยวินัยนะศึกษาอริยวินัย ศึกษาพร้อมกันกับการปฏิบัติไปพร้อมนั่นแหละ แล้วก็อีหยังอีกล่ะ วิสุทธิมรรคอริยวินัยตีคู่กันไป แนวทางปฏิบัติของเจ้าของเองแนวทางเหตุเจ้าของผลเราเอง แล้วก็ว่า ตามธรรมเนียมมัน ว่าจะให้อยู่หาพรรษาสะก่อนจังเที่ยวออกไป ถ้าฝึกตนเองดีแล้วเป็นแล้วบ่ต้องถึงหาก็ได้เพิ่นเบิ่งอยู่ดอก เพิ่นเพิ่นสิให้ไปเพิ่นให้ไปดอกบ่ได้กักขังไผไว้ดอก แต่ส่วนมากเนี่ยแบกความรู้มา มาแค่ว่าได้บวชแล้วกูสิออกไปแสดงอภินิหาร เอออภินิหารเอาหารดอกเออ แล้วก็จะมาเป็นครูจะมาเป็นอาจารย์ จะมาตำหนิเอาหันตำหนิมึงนี่ตำหนิผู้อื่น เออตำหนิเพิ่นตำหนิหลายๆอย่างในตำหนิ เออแล้วอย่าลืมเด้อคำเว้าหน้ากับคำเว้าหลังมันสิตรงกันเด้อ ตรงกันหรือบ่ตรงกัน เว้าตลอด คำเว้าหน้าว่าผมมีความศรัทธาแนวทางปฏิบัติอาจารย์ พูดตรงดีถูกจริตนิสัยผมเออได้อาทิตย์หนึ่ง แสดงอภินิหรณ์เหรอธรรมดาบ่แนวนั้นแนวนี้เด้อบาดนี้ว่าธรรมดาเด้นี่แหละจังว่าคำเว้าหน้ากับคำเว้าคำเว้าหลังมันตรงกันเด้อ เพราะอะไรกันไรหรอเด้ จักว่าล่ะ <laughs> บ่ได้เกี่ยวกับพรรษาหรือว่ากลางเด้ถ้าเห็นบ่ถูกหรอก บ่ถูกพระวินัยเด้บ่แม่นบ่ถูกใจ บ่มีใจ นั่นแหละท่องเอาเองให้มันได้ คำบวชท่องคำขออุปสมบทขอบวช ได้โดยตัวเองแล้วพร้อมแล้ว เฮาก็ให้อุปัชฌาย์เพิ่นพร้อมตลอดดอกขึ้นอยู่กับพวกเฮาสิพร้อมหรือบ่พร้อม นี่สำหรับผู้สิมาบวช บ่ได้มีค่าใช้จ่ายเด้อ บ่ได้เรียกว่าเอาโต มาโลด สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น มาสิบวชให้บ่แม่นแบบนั้นเด้อ ผู้ใด อยากให้ลูกบวชหรือว่าลูกก็มีศรัทธาพร้อม บ่จำเป็นต้องมีเงินดอกหลวงพ่อสิเป็นเจ้าภาพให้ บ่อึดดอกคนเป็นเจ้าภาพอึดแต่คนบวช เนาะถ้าผู้ใดว่าบวชมันสบายก็มามาเบิ่ง เออเด้อผู้ใดว่ามันสบาย แม้แล้วไปเห็นอันบ่รู้จักหยัง พวกขี้ทูดกุดถังผเหลืองห่มหมาบ่อึดบ่อยากเด้ เข้าไปแล้วก็บ่บอกบ่สอนกันบ่มีแนวออกบ่มีแนวสอนบ่อบรมอิหยังกัน เออ กินน้ำชากาแฟย่างกินน้ำดื่มนม โอวัลตินน้ำบ้านน้ำเมืองไปเล่นหวยเล่นมวยเล่น เลขอิหยังอยู่พุ่นเวิร์กเวิร์กวากวากอยู่ทั่วทีปทั่วแดน แต่จะไปจังซั่นน่ะมันบ่ได้จักหยังดอก แล้วก็บ่มีการจัดการจัดงานลักษณะว่าให้แห่ ให้แห่ให้จ้างมหรสพครบงานก็บ่มีเด้อถ้ามีจังซั่นไปเฮ็ดเอาเองสิไปเฮ็ดอยู่ไสก็ไป อืม จังว่าบอกบ่จำเป็นต้องว่ามีเงินจังซั่นมีเงินจังซี่บ่มีเงินก็สร้างว่าแต่ใจพร้อมคนพร้อม ใจพร้อมกายพร้อมคือบ่พิการ คือบ่พิการ บ่เป็น ตาบอดข้างหนึ่งก็สร้างหู หูกินหูขาดหรือหูแหว่งปากเพดานโหว่ พิการทั้งแขนทั้งแข้งทั้งขานี่เอิ้นว่ากายพร้อม ครบอาการ ที่เพิ่นบัญญัติไว้อยู่ นิ้วมือขาดนิดหน่อยก็บ่เอา ข้อเดียวก็บ่เอาเด้อ เพิ่นป้องกันไว้ที่เฮาเป็นหยังคือเข้มข้นก็บ่เข้มข้นแนวใดพระพุทธเจ้าเพิ่นวางแบบแผนแนวทางไว้ให้เฮาบ่แห้งล่ะ เออกิริยามารยาททุกอย่างเฮาบ่ได้รักษาแค่ว่าเฮารักษาตัวเฮาเอง เฮารักษาพระวินัยที่พระพุทธเจ้าวางไว้ เออบุคคลที่บ่ทันมีศรัทธาก็เกิดศรัทธาได้การเดินการนั่งการกินการฉันการหยังก็แล้วแต่ที่มัน เออมันก็สวยงาม ก็น้อมนำคนเข้ามาสู่ศรัทธาถ้าเขาศรัทธาแล้วก็บ่แม่นให้มาศรัทธาเฮาดอกให้ศรัทธาพระพุทธเจ้าให้ศรัทธาหนทางปฏิบัติเพื่อการพ้นทุกข์เออแต่ว่าถ้าเฮาเบิ่งตัวอย่างแล้วตัวอย่างบ่เป็นตาเอามันก็สิเป็นตาไปเฮ็ดนำอยู่บ่ซั่น ตัวอย่างอย่าลืมว่าอัตลักษณะของผู้สืบทอดพุทธศาสนา เออมันก็ต้องดูดีแต่ภายนอกไปซะก่อนส่วนภายในนั่นน่ะเออก็จังนึงดอกเออ ถ้าคนมันมีกิริยาภายนอกแสดงออกมาสวยงามแล้ว เรียบร้อย การเดิน การกินการนั่งหยังก็แล้วแต่นี่ที่ว่าทางนั้นมันก็เป็นระเบียบเรียบร้อย เฮารักษาพระวินัยของพระพุทธเจ้า เพื่อน้อมนำเป็นคติเป็นตัวอย่าง ให้ผู้อื่นเห็นแล้วก็เกิดความศรัทธาในสายตาซะก่อนเลยเว้ย เดินบิณฑบาตนี่ก็ห่มคลุม ปริมณฑล เออย่างก็ต้องย่างกลมๆเอาตามพระวินัยเฮาเฮาเอาตามนั่นเด้เหลียวเบิ่งเฉพาะในบาตรทอดสายตาไปเฉพาะไปเหลือบตาดูปลายจมูกตัวเองสายตามันไปสุดใสอยู่ประมาณว่าหนึ่งของเจ้าของนั่นแหละ เออบ่เหลียวพุ่นเหลียวพี่โง่คุณโง่พี่โพโวเพเวแลนตัดหน้าตัดหลัง บ่เป็นแบบนั้น นั่นแหละเบิ่งแล้วมันก็งามตา เออเป็นที่น่าเคารพ ในบุคคลที่สืบทอดศาสนาเป็นที่น่าศรัทธาในคำสอนพุทธเจ้า เออว่าเพิ่นสอนได้เนาะเฮาเฮ็ดตามแม่นบ่ล่ะ จังซั่นเวลาเฮาไปพุ่นมาพี่ให้ถือผ้า ให้เอาผ้าปกไหล่แน่ เอออย่าไปหาเลียนแบบผู้เพิ่นหลุดพ้นไปแล้วหาลางคนไปหาเลียนแบบผู้เพิ่นหลุดพ้นไปแล้วเด้ เอออันนั้นมันเป็นกิริยาในการที่ สั่งสอนหรือปราบมานะทิฏฐิของบุคคล ที่มีมานะทิฏฐิมากแต่ว่าเกิดประโยชน์ ถ้าแก้ผู้นี้มีมานะทิฏฐิรุนแรงได้แล้วคนผู้นี้สินำประโยชน์เข้ามาสร้างสาธารณะแก่ผู้อื่นได้อีกจังซี่เด้ คือครูบาอาจารย์เพิ่นเว้าคำหยาบ ภาษาโลกว่าหยาบ ถ้าบ่เว้าจังซั่นบอกแล้วอีห่ามึงแล้วอันนั้นอันนี้ที่เพิ่นเว้าหนักๆใส่หรือว่าแสดงกิริยาคือให้เกรี้ยวกราดใส่นั่นน่ะเพิ่นต้องการปราบมานะทิฏฐิของบุคคล แต่ว่าผู้ผู้บางคนมันบ่ได้หลุดพ้นมันไปแสดงเอาเอง แสดงเอา สัมทาแสดงแล้วก็เอายกอ้างอันพระผู้เพิ่นหลุดพ้นไปแล้วมาอ้างเพื่อสนับสนุนการกระทำและความคิดเห็นหรือคำเว้าของเจ้าของเด้ ที่เฮาเห็นหลายๆอย่างอยู่นี่เออ กินหยังงาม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 เขาแบบบ่ได้ รักษาพระวินัยพุทธเจ้าเด้นี่เออแต่ว่าไปยกเหตุผลผู้อื่นมาอ้างนี่เพื่อสิสนับสนุนการกระทำของว่าเจ้าของก็หลุดพ้นคือพ้น ว่ามันบ่ธรรมดาเด้ถ้าเฮาเบิ่งเบิ่งหลายๆอย่าง ฉะนั้นพวกเฮานั่นล่ะ เฮ็ดเป็นตัวอย่างเอา ไปไทยมาใส่ก็ให้มีผ้าปกไหล่ ให้ปกคลุมไหล่ไว้ บ่ต้องไปโซ่สะดุงสะดือนั่นนี่ล่ะ แม้ตั้งแต่การนุ่งผ้าจังซี่เออ ถ้าเฮาผูกประคตเอวนี่ก็ให้มันอยู่เลยสะดือขึ้นมาทับเหนือสะดือเอาไว้ ส่วนส้นตีนผ้าของสบงจังซี่ก็ให้อยู่ระหว่างครึ่งแข้งอย่าเลยครึ่งแข้งขึ้นมา ถ้าเฮาบ่รู้จักนั่นก็เอานิ้วมือ เจ้าของเองคืบลงไปคืบนึงจากหัวเข่าจากกระดูกหมักสะบ้าหัวเข่าสุดปลายสุดคืบลงไป เฮ็ดจังซั่น แล้วเฮ็ดจังมันบ่บ่แม่นของยากเลยล่ะเออ มันบ่แม่นของยากหรอกเฮ็ดไปมันก็ชินเอง นั่นล่ะระหว่างแข้งเฮาเองนั่นแหละ การห่มผ้าคอนข้องผ้า ต่างๆก็เบิ่ง เบิ่งรุ่นพี่เพิ่นเฮ็ดนั่น เออ รุ่นพี่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นคล้องผ้าแบบใดห่มผ้าแบบใด เบิ่งตัวอย่างกันนั่นแหละตามีก็ให้เบิ่งเอาเป็นอย่างเลยเป็นตัวอย่างเลย ตามีหูมีก็เบิ่งเอา แล้วก็โวกโวกเวกเวกจังซี่ก็บ่ได้ให้มีเด้ แล้วก็บ่ได้ให้ไปคลุกคลีคึกคะนองซึ่งกันและกัน ถ้ามีธุระอิหยังกันนิดๆหน่อยๆก็ออกจากกัน เออ บักโกะ บอกหัวหน้าหมู่บักฮานี่ โวกโวกเวกเวกกลางคืนมันห้องหาหัวหามึงยังบักฮานี่เออมึงคือสึกขนาดบ่ทันบวชได้นี่ <laughs> บวชแล้วมึงสิเป็นน้ำนิสัยเก่านั่นบ่ได้เด้ <laughs> ผู้ใดอีกสมชายวะ มึงก็สนับสนุนบักฮานี่ก็เลย <laughs> แม่นเบิดแต่สู้สิมาตั้งแก๊งยังอยู่นี่บ่ได้เด้ <laughs> นั่นแหละกลาง นั่นมาทำงานก็คือมันเสียงเกิดจากการทำงานอันนั้นอันนี้ตั้งคือขน้องพากันห้องโห้ยอย่างเออห้องหาสแตกสู้บ่ กูอยู่ไกลๆกูก็ยังหูยิน โอ้มันมวนขนาดนอพวกหานี่ <laughs> จังซั่นแล้ว <coughs> แต่แล้วผู้ใดมีศรัทธาลูกมีศรัทธาแม่มีศรัทธากายพร้อมบ่พิการ บ่หูหนวกบ่ตาบอด นะ นะโลดบ่ต้องมีเงินอีหยังดอก บัตรประชาชน กับตัวคนนั่นแหละกายพร้อมใจพร้อมมาเป็นเจ้าภาพให้ดอกทุกๆคนนั่นแหละที่เขาล่อเป็นเจ้าภาพอยู่นี่ นั่นแหละจังว่า อย่าจะอย่าคิดยากว่าสิเอาหยังมาเอานั่นเอานี่มามีนั่นมีนี่มาบ่อึดผ่าอยู่นี่เออ ห่มอยู่นี่ผู้เดียวตายเลยมันหนักมันทับ <laughs> ธรรมดาบ่เป็น สำหรับผู้อันมีศรัทธาเด้อ จะบวชมาโลด นี่คือระเบียบหนึ่งคืออันนี่แหละก็บอกไปแล้วละ <coughs> ว่าแต่บ่มีคดี มีคดีบ่มีคดีมันก็ตัวบ่ได้ดอกถ้ามีการไปแจ้งความไปตามโรงพักไว้แล้วเขาก็เอาบัตรประชาชนเจ้านั่นแหละเอาเลขบัตรประชาชนเจ้านั่นไป ให้เขากดเบิ่ง สอบประวัติมันก็ไหลพืดพืดพืดขึ้นมาเออคดีนี้ผ่านแล้วคือว่าโกะจังสิคดีผ่านแล้ว เออมันไปขาคนมาทางใดบักหานี่มันก็ยังอยู่ใดเนาะมันผ่านแล้วเด้ <laughs> ยากว่าล่ะเออเรื่องสั้นแล้วผู้มีอยู่ก็มีแต่ว่ามันผ่านมาแล้วจังซี่เฮาก็ให้โอกาสกับตนเป็นคนดีเด้อ เตือนภัยเด้อเตือนภัย แก๊งแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนาะ อันนั้นเด้อ อันใบการใบเสียเงินไฟฟ้าที่เขาเน็บเน็บไประวังเด้อพวกเจ้าเอ๋ยตรวจสอบให้ดีเด้อซุมื้อนี้มันเฮ็ดแผนใหม่ขึ้นมาอีกเด้ เออเฮ็ดคือเบิดทุกอย่าง แต่ว่าสิไปผิดอยู่ตรงหมายเลขบัญชีที่จะโอนเงินเข้าตาโอจื้อไว้ดีๆแน่เด้อ เออบ่เป็นตาแล้วเด้ซุมื้อนี้มันธรรมดาเด้ เออ เข้าไปเสียบไว้แม่นบ่ล่ะ เฮาบ่จำดอกอันหมายเลขบัญชีหมายเลขบัญชีที่เฮาสิที่เฮาสิโอนเงินเข้าในการไฟฟ้านั่น บ่มีผู้ใดจำดอกอยู่นี่แต่หมายเลขบัตรประชาชนเจ้าของก็ยังบ่จำสิประสานหยังกับแนวสั่นเนาะ แม้ว่าตาโอเจ้าจำหมายเลขบัตรประชาชนเจ้าได้บ่
จำบ่ได้ครับ
จังซั่นแล้วก็สิตายแล้วยังบ่จำอยู่เห็นบ่นี่ ท่องเอานั่นล่ะเว้ย
มีมีคนเดียวแหละครับจำบ่ได้ จำได้
จังซั่นล่ะเราให้ระวังดีๆเด้อ ถ้าบ่มั่นใจไปเสียเอาอยู่การไฟฟ้าโลดเฮาสิบ่เสียหลายจักบ่ล่ะ มันรูดเอาบาทเดียวเลยเด้ สมมุติสองร้อยจังซี่เฮาก็กดสองร้อยอยู่แต่วันออกเบิดเลยนี่นี่เตือนภัยเด้อระวังดีๆผู้ใดนั่นอยู่ก็ดี มันมีมาแล้วใครตัวมันบ่เงินหลายเพิ่นนั่น เออที่มันแจ้งมาเงินมันบ่หลายออกเบิดเลย บ่หลายก็หลายบ่หลายก็ สองสาม หมื่นอยู่เด้ ออกทีเดียวเบิดเลย นี่ก็เตือนภัยอันนึง แล้วก็ทำเป็นคนรู้จักเด้อจักมันไปเอาเบอร์มาทางใดแปลงเป็นสมชายมาขอยืมเงินจังซี่เกือบเด้กูก็เลย ว่าซั่นสิด่ามันบ่ที่จริงมันบ่รู้เรื่องหยังเด้พุ่น มันไปเถียงกันกับเมียมันอยู่พุ่น แต่พอโทรไปก็เลยบ่รู้ จังซั่นแล้ว ได้เบอร์โทรมาแอบอ้างว่าเป็นนั่นเป็นนี่บางที่ก็ว่าซื้อของอยู่หั่นบางที่ก็ อันนั้นอันนี้บ่พอมันมันยังมีวิธีหลายวิธีเด้อ เตือนภัยแต่คนเดี๋ยวนี้ระวังเรื่องอัน ตัวนี้มันมาใหม่เนี่ย ตัวอันยังอันสลิปเสียค่าไฟฟ้าเด้อยายฝ่ายระวังดี นั่นแหละ มันบ่เสียเวลาปานใดดอกอันซ้ำแลนไปอันนั้นแต่เฮาเก็บเงินมาตลอดชีวิตเฮานี่ที่หม่องมันเสียเวลายิ่งกว่าแม่นบ่ล่ะแล่นไปโลดบางการไฟฟ้าพุ่นโลดถ้ามันบ่แม่นมันก็ดีดขึ้นมามันมันก็บอกว่าบ่แม่นเฮาก็เสียตามเก่าจื้อไว้แต่ละคนนี่มาแบบใหม่อีกจังแบบ บัดนี้แบบหาหลอกลวงในวัดเด้อเออพวกโลภๆมันเด้อพวกพวกหลอกลวงในวัดเออแบบว่าสิเอานั่นเอานี่มาถวายเออแล้วเบิ่งสิมาถวายเฮาเป็นร้อยล้านไหม เออ บัดสิขอนำเฮาว่าให้โอนค่ารถ รถให้อัน สี่พันห้าร้อย นี่ เที่ยวละ สี่พันห้าร้อย เงิน สี่พันห้าร้อย บ่มีแต่ว่าสิถวายเป็นร้อยล้านกูก็เงินหลายเนาะ ให้ติดต่อผู้นั้นให้ติดต่อผู้นี้นี่แหละแจกแจงให้ทุก เอ่อพวกวัดทั้งหลายเด้อ ฟังไว้ เขาสิ หลอกว่า สิเอาต่างๆนานาสารพัดนั่นแหละมาถวายเขาจะเอาความโลภมาหลอกเด้อ แต่ของก็อยากได้อยู่แล้วนี่คือว่าเออตู้พระไตรปิฎกเท่านั้นเออหรือว่าบ้านนอกดาวเท่านี้จะสร้างกุฏิเท่านี้อ่ามีวัตถุโบราณของเก่าเท่านี้อ่ามันไล่ไป อย่างกุญแจกนก ตู้นาฬิการุ่นเก่าหรือว่าของสะสมโบราณ โอ้ยไล่เบิ่งแล้วจดเบิ่งรายการแล้วโอ้คำนวณเบิ่งอยู่นี่ ตั้งแต่โต๊ะอิหยังโต๊ะมาจากที่ ไล่มังกรแล้วก็โต๊ะอันโหมันสุดละสิบล้านได้สูว่ะสิบชุดว่าซั่น โอ้ร้อยล้านแล้วเด้นี่ว่ะ ธรรมดาบ่ หลายคักรถปิกอัพคันหนึ่งโตโยต้าเท่านั้นเท่านี้ก็ว่าไป และพร้อมกับเงินหนึ่งล้านบาทผมจะไปถวายวันที่เท่านี้แต่ผมจะเอาของมาก่อนจังซี่เด้คือเพิ่นจะเอาของมาให้เฮาก่อน แล้วเพิ่นติดตามมาอีกจัก เจ็ดมื้อภายหลังเพิ่นจังสิมาที่จะมาถวายรถกับมาถวายเงินล้านหนึ่งจังซี่นะ เพิ่นว่านั่นนะเออแต่ว่าตอนเนี้ย ลูกน้องผมติดขัดปัญหา เออกำลังขนของขึ้น รถอยู่ อ่าเฒ่าแก่รถต้องการเที่ยวเที่ยวนึงนั่น สี่พันห้านะรถทั้งเบิดที่ขนของมาให้เนี่ยสิบคันโหดีธรรมดาบ่เออเอาเงิน สี่พันห้าร้อย บ่มีไหม ถวายเฮานั่นร้อยล้านเนาะ อยากให้ทางวัดนี่โอนไปเห็นบ่นี่ก็ให้ระวังเด้อ เออ สลึงหนึ่งกูก็ว่าเสียเด้อบาทจื้อไว้เด้อวัดใดก็เลยเด้อ เออสิให้เฮาโอนไปเอาเพื่อสิเพื่อสิได้สิ่งนั้นสิ่งนี้มาบ่มีทาง ฟังไว้ในเด้อพวกนั้นก็ดีเด้อพวกวัดต่างๆหรือว่า คนนำบ้านนั่นก็ตาม เขามาหลอกมาตัวแบบนั้นอยากได้ที่ดีใจ อีกประเภทหนึ่งอย่าไปหลงให้ผู้ใดเฮ็ดกฐินผ้าป่าเด้อ เออ บัญชีเขาบ่ได้ใส่บัญชีเฮาเด้อ นี่อีกอันนึงเด้อที่ว่ามาขอจัดกฐินมาขอจัดผ้าป่าซองแต่นั่นอันนี้มันสิเฮ็ดเป็นตายโตไปเลยเด้ เขาบ่ได้เอาเข้าบัญชีวัดว่าซั่นเด้นี่มาติดต่อแบบนั้นแบบนี้ระวังดีๆพวกนี้ พวกวัดทั้งหลาย ฝึกหัดปฏิบัติเอาเองเถอะอันว่าจะไปหาจากใดจะไปหาเออเขาเห็นว่ากำลังก่อสร้างเขาเห็นว่ากำลังคือขาดนั่นขาดนี่เขาสิมาสืบเบิ่งก่อนเด้อสืบเบิ่งจังสั่นจังซี่อันนั้นนี่แล้วเขาสิโทรหาผู้ใดผู้หนึ่งอ่า มันมีหรอก สิเว้ารายละเอียดให้สิเอานั่นเอานี่มาให้จังสั่นจังซี่จังเช่นว่าเหล็กหรือ จังเช่นว่า เหล็กเท่านั้นมัดเหล็กเท่านี้เหล็กสองหุนสามหุนหกหุนเท่านี้เท่านี้สิไล่ไปกระเบื้องเท่านั้นอันนั้นเท่านี้เด้อ่าแต่ว่าตอนเนี้ย บางที่ทำท่าว่าเป็นคนขับรถอ่าผมเห็นรถยางแตกอยู่ที่นี่ยางรั่วอยู่ที่นี่เออ ผมบ่มีเงิน อ่าจ่ายค่ายางเขาค่ายาง สองพัน จังซี่นะเออบ่ว่าหลายเด้แต่ว่าพวกเจ้าไปกดโอนเลยรูดออกเบิดเลยเด้ จังซี่ก็มีเด้อ ฉะนั้นบ่เชื่อหยังจักอย่างละบัดนี้ เด้อ อันใดที่เป็นแนวนี้นั่นน่ะ คนบ่ฮู้จักก็จะไปโอนให้กันฮู้จักกันดีแล้วสนิทดีแล้วต่างหาก เออเขาสิตัว <coughs> ฟังไว้เด้อแต่ละหม่องแต่ละวัดที่มีการก่อสร้าง เออ เฮานี่นั่งท่าเอาอยู่นี่เลยเด้เฮาบ่ต้องจ่ายไผเด้เนาะ <laughs> เออ ภาวนาเอาในหูดังนี่เลยเด้นะยายจอย เออเอาอยู่ในหูดังเฮานี่ แต่ว่าก็เกือบบักสมชายหลอกไปอยู่เด้เมื่อกี้ <laughs> นิดเดียวเด้ถ้าฮู้จักว่าเอาเท่าไหร่นี่โอ้ยเสร็จเปิ้นเลยกูบ่หลายดอกห้าสิบบาทมันมีอยู่ในหั่น <laughs> เสร็จก็เสร็จเสร็จห้าสิบบาท <laughs> นั่นแหละเตือนภัยแต่ละคนที่ฟังอยู่นำไปคิดเด้อ เอาบ่ต้องไปเปิดแอปเอิบแมงอิหยังละบัดนี้เนาะ ไปเบิกเอาโลดอยู่ธนาคารโลดอิหยังก็เลย แต่ขนาดในธนาคารมันก็ยังสัตว์กันได้มันธรรมดาเด้ ผู้จัดการในธนาคารก็ยังร่วมมือกันกับพวกเขาเด้มันธรรมดาเด้อมันไว้ใจยังบ่ได้ล่ะ เออหาไหฝังดินเอาไว้คือโบราณโลด เป็นจั่งซั้นตัวเอามันแม่นอีหลีเด้บ่ธรรมดาเด้ มาใหม่เด้อฟังดีๆเด้อเกี่ยวกับใบอันเสียเงินค่าไฟทางอันแอปเอิบอันหยังเด้อ ตัวนี้เป็นตาย้านตัวนี้ แล้วทุกคนบ่ได้จื่อเด้ หมายเลขบัญชีของการไฟฟ้าแม่นบ่ บ่ได้จื่อเด้ เคยเฮ็ดอยู่แล้วแม่นบ่ TikTok TikTok เข้าไปก็คราวเดียวนั่นร้อยหนึ่ง ร้อยห้าสิบบาทสองร้อยบาทสามร้อยบาทพันหนึ่งหมื่นสองหมื่นก็ว่าไป เออมันก็เฮ็ดเป็นประจำอยู่แล้ว บัดนี้เขาสวมรอยเห็นบ่ เออหมายเลขบัญชีมันบ่ได้เป็นตัวเก่าเด้อ ไปโลดบ่เสียเวลาปานใดดอกแต่ว่าสิเฮาเสียเวลาเก็บเงินมาทั้งชีวิตที่มันเสียยิ่งกว่าอีกมันธรรมดา นั่นแหละมันจังว่าหลายๆอย่างที่เตือนภัยเขาเขาก็เตือน เขาก็แจ้งมาให้เฮารับทราบข้อมูลอันนี้ไว้นะก็เลยอยาก เตือนออกไปแต่ละคน ให้ระวังตัวเอง มันสิ ทำท่าเป็นหมู่มั่งทำท่ามายืมเงินมั่งทำ ตัวมันเอง เอื้นว่าแอบแฝงทำความรู้จักว่าผู้นั้นผู้นี้ซื่อๆนี่นะนี่แหละ อันตรายหลายซุมื้อนี้ แต่ว่านี่นี่มาแบบใหม่แล้วเรื่องของเรื่องของไฟเด้อว่ามันมันเหน็บค่าไฟไว้เด้อ เนี่ยคนเฮาต้องเฮาต้องรู้ล่วงหน้าไว้ก่อนจังสิดี แก้ไขตนเองไปโลดไปเสียเอาโลดการไฟฟ้าก็ไปโลด เป็นจังซั่น บ่ซั่นก็เสียในเซเว่น ขนาดนั้นก็ยังอันนั้นอยู่เด้บางทีตำรวจพาเฮ็ดก็ยังก็ยังพลาดได้ไหม เออตำรวจเป็นผู้พาเฮ็ดซ้ำเด้ธรรมดาเด้โอ้ยมีสุแนวเนาะ อย่างซั่นแต่ว่าเตือนภัยจะเสือยังง่ายๆโทรมายืมโทรมานั่นโทรมานี่หรือ นำนำของพวกเฮาก็คือกันเห็นบ่ เออ อย่างคนพิการป่วย แล้วส่งบัตรประชาชนแล้วก็รูปภาพนอนป่วยติดเตียงแนวนั้นนี่นี่แล้วขอแล้วก็หมายเลขบัญชีมาจังซี่อย่าไปโอนให้ได้ไผก็ได้ เออผู้จริงก็มีผู้ปลอมก็มีมันสิเบิดเลยนี่ที่ เออมันก็เลยเป็นบ่ไว้ใจอีหยัง ที่ว่า ขอเงินซื้อนมให้ลูกมั่งหรือ ผู้ป่วยติดเตียงมั่งก็ถ่ายรูปพิการมาให้เฮาเบิ่งแล้วมีหมายเลขบัญชีมานำ เอออันนี้ก็จะไปเฮ็ดเศร้า โอ้ยมันมาหลายรูปแบบโพด เตือนภัยไว้ ทุกคนรักษาตัวเองนั่นแหละ ว่าแต่เฮาบ่โอนออกบ่เป็นหยัง เขาขอหมายเลขบัญชีเฮาขอไปโลดว่าแต่เฮาอย่าไปมีรายการโอนออก อ่าตัวเนี้ย ถ้าเฮาก็เปิดอยู่แล้วหมายเลขบัญชีเฮามีแต่เอาเนาะ เป็นจังซั่นเด้ เข้าใจว่ายายจอย คิดพ้อว่าน้อนี่อีกสามมื้อสิคิดออกบ่นี่ สมองใส่เดือนนั่นนี่ เออ จอบตาตาไห้เนี่ยเขามาไล่ เนาะกับยายลม ถางปลาไผ่ไปพร้อมไห้ไปนำกันโอ้ย เอาละพอ
สาธุ